เฮ้ย
เดี๋ยวนะ กำลังไปไหน เดี๋ยวเจ้าที่แรงไอ้ไก่แข็งทื่อไอ้ตำเมาปลือไอ้ดื้อเขียวปัดไอ้ดุงกาดุงวันเตียงก็ยังควัด บางทีต้องขึ้นปลัดกันเก บางทีฉันก็ไม่เกรงฉันขึ้นตามเองพ่อกูจัดตายโอ้ นักร้อง
ค่ะ
ให้มาบาได้เหลืองไป รับไม้อากาศเจ็บปลา นักร้องเลย ร้อยนักร้อง
ค่ะนักร้องคือร้องเพลงมานานเลยค่ะ
นั้น
ค่ะ
ร้อยวี นี่บ้านเดิมอยู่ไหนขา
บ้านเดิมอยู่หนักก้อนค่ะ บ้านเดิมอยู่หนักก้อนอยู่เทศอน
อยู่ร้อน
ค่ะ
อยู่แถวไหนน้อง
อยู่ซ้ำรอยกลา
นี่แม่ไม้จำรอยกลา
ค่ะมาเพื่อค่ะซ้ำรอยกลาไหม
รอยหนึ่งก็ไม่กลาน้องเออ จำรอยแพงไป อีจำรอยกลา
ค่ะนักปักหลวงฉันเป็นนักร้องทางเพียผู้สอนติดบุญ อันน้องเจ้าจ้าในราชนกซี่ลูปัน
หอน้องเจ้าราชนกที่ลูปัน
ค่ะ
แต่จึงเจอชื่อไร
เรียนจะนี่ซี่ลูลอย
โอ้ วิชื่อหน้าตำนำตีนะ ยุ่มดีไหมอะน้อง
จีกเลยสักว่างนะ
มันเปรตเนี่ยอยู่เลยอย่างอุบาทเลยนะกูไม่ได้ใจกำพลืด เฮ้ยเป็นหน้าแม่เอ้ยแม่ยุ่มปีนเว้ยได้ยุ่มเปรต
ถ้าตายห้องแม่เอ้ยแม่คนใจเลยตูปูยิ่งอาเปรตเลยเอาตาตึงหน่อยเยอะไม่ช่วยกันหน้าตามันมึงมันไม่ได้คำฆ่ากู
เฮ้ยจ้องห้องหน้าเหมือนมึงกูเดียวป่ะได้ก็ได้
มึงเอากูไม่ได้
กูเอาได้
เอาได้จริงไหม
จริง
ไปเอากันไป
มา
คือเจอไอ้น้องเบา
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีชุด ฮ่าปนี้นะ
เปรีย
สมมุติว่ามีวัดวัดหนึ่งจะนานก็มีงานก็ตำโบสถ์ก็คว้างไอ้ร้อย
ลูกนิมิตลูกนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละคว้างลูกนิมิตก็ปิดได้ปิดได้
ปิดตู้กุด
ปิดใจ
ไม่ปิดเดี๋ยวเพื่อนเอาเบียร์เลยมา ไม่เจออะไรวะ ฉันบอกให้จัดนะ คือบอกให้จัด เราพอได้รู้มันจะหวานไอ้ตำโต๊ะ ตำไตตุกตองพยายามการทำงานนั่นบอกให้จัด มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอไงตีชุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแว่น เจอกูแบบนั้นเจอกูปิติวะคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่ก็ใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ก็อย่าดุม
เออ ใช่ใช่
ไม่จำเลื่อนซูนไปเลย
คือเจอกูแต่ก็ตำแว่นแต่ก็ตำแว่นก็ได้ตำแว่นอ่ะ
อ๋อเป็ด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ด
แก่แก่เป็ดประจวบ
ประจวบ ที่จึงจุ่มพรแล้วมัน ตายห้องเลยครูมันสิ้นเลยว่าบ้านแกเป็ดประจวบเลย มันไม่ใช่เป็ดบุรี คือเป็ดนินจินดา คือเจอกูขามันน้อยกว่าเพชรมีขาแต่ขาน้อยกว่าเพชร
ขาน้อยกว่าเป็ด
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อยไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยสร้างรถเอง
สร้างรถเอง ไม่ใช่ปล่อยรถคือมันน้อยกว่าเพชรมันมากกว่าปล่อย
อ๋อหนัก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 
ไอ้นี่ใหญ่กว่าหนักใหญ่กว่าหนัก
พระอุปชาพระ
เฮ้แกมึงบอกที่ดิว่ากูเจอต้อง
ห้องโลกเอา